สวัสดีครับ ทุกๆคนทุกท่านครับ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์เดินทางมาบ้านสี่เหลี่ยมตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์ครับ มาหาพี่น้องเพิ่นว่าอยากขายงัวขายควายนะครับมื้อนี้เบิ่งทั้งงัวทั้งควายเนาะ ครับมันสิพาเบิ่งควายก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับพี่น้องสนใจอยากได้ควายนะครับ โดนแล้วครับอนันต์ออนทัวร์บ่ได้ ลงควายเนาะครับเนาะนี่ครับควายบ้านๆเฮาแล้วครับนี่ แม่ลูกเพิ่นสิขายแม่ลูกเนาะเพิ่นมีหลายตัวครับ อู้ อ่าง ใหญ่งัวควายบ้านๆเฮาเนาะครับนี่ แม่มันหนาครับแม่หนา ลูกเพศผู้ ท้องจักเดือนแล้วครับ
ออกเดือนนี้ล่ะจักเดือน
เอาสิออกเดือนนี้สิ แล้วพี่น้องอยากได้งัวทองนะครับนี่ควายทองครับนี่ <laughs> ควายแม่ม่านพี่น้องนี่โอ้ยไก่สิออกไปแล้ว แต่ว่าเตรียม ตะไคร้ ใบคาไว้เลยเนาะ นี่ครับนี่ บ่แม่นสิออกน้ำรถพุ่นติ <laughs> บ่แน่นะครับออกเดือนนี้ครับเนี่ยเอาครับ2 โต 3กับในทองพี่น้องนี่ ราคาห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับราคานี่ ราคาเพิ่นห้องไว้57พันนะ นี่ครับราคาห้องไว้เนาะครับเนาะ โอ้ลูกเพิ่นก็รูปรอดได้นี่ครับนี่เขาใหญ่ครับพุ่นอ่ะ เขาใหญ่โอ้คุณดี คุณดีครับนี่เพิ่น มื้อนี้เพิ่นเอาไว้ผูกไว้ในบ้านเลยครับนี่ผูกไว้ในบ้านเลยเกี่ยวยาให้กินเนาะ หลายโตครับปล่อยออกชุดหนึง ปล่อยออกแม่ลูกตัวนี้นะครับ กะ แม่เพิ่นก็สิคลอดเดือนนี้เจ้าของเพิ่นว่าเนาะนี่ครับ แม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณ103นี่ครับนี่ บ่เกินนี่เนาะ103บวกแน่นิดๆน้อยๆหรืออาจสิลบก็ได้นะครับเนาะ ประมาณ103นี่ครับลูกใดครับในท้องลูกที่ใดมัน ลูกที่สองในท้องครับ แสดงว่าได้สดเนาะ โอ้ใครออกคู่เพิ่นวายดีตัวเนาะ เอาพี่น้องซื้อไปฉลองเลย ค่าตะไคร้ฉลองเลยครับเนี่ยได้กินน่องเลยครับ หาคุ้ยแบบนี้แหละครับไปเลี้ยงเนี่ยบ่ได้ไปทับเอาอีกได้3ตัวบ่แน่ได้ตัวแม่ในท้องอาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้เด้เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวผู้แล้วนี่เนาะครับนี่ตัวผู้ คุณดีแต่โง่คุ้ยเนาะ ครับซื้อไปจูงกินหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าน้ำ แกหัวแกกันแท้นะครับเนาะนี่ เลี้ยงไปนี่ บืดหมองลามบืดหมองเลี้ยงครับต่อไปนี่จากนั้นก็ได้เกี่ยวเขาแล้วเนาะเอาครับ57ครับพี่น้องท่านใดเห็นอยากได้คุ้ยไปเลี้ยงไปเกียนะครับเอาเนาะเอาเนี่ยมันคุ้ยสายพันธุ์ไทยเฮาเนาะ หรืออยากเอาไปพัฒนาต่อกันเลยครับหาพอใหญ่ใส่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเนาะนี่ ครับ เป็นห้องไว้อยู่57,000ครับใครอยากได้ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับเด้อ 082 1222 6 6 6 2ตัวดิเอาไหมครับ 082-122-2066 เลขชุดเลขฐานก่อน2ตัวนะครับเนาะ แม่ม่านครับออกเดือนนี้ครับคลอดเดือนนี้เนาะ นี่ครับลูกพร้อมลูกครับราคา57,000ราคาห้องนะครับราคาเปิดนะครับมาปิดให้เพื่อนนะครับสิปิดราคาได้กะ จะคอยโทรมาต่อรองเอานะครับเนาะสิปิดให้เพื่อนราคาได้กะ ผู้ซื้อกะจะคอยโทรมา ต่อรองทักทายเอานะครับเนาะนี่ งัวกับอยู่บ้าน คุ้ยกับอยู่บ้านสี่เหลี่ยม ตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์นี่ครับนี่บ่ไกลบ่ไกลนะครับพี่น้องใกล้ๆแถวนี้สามารถ โทรมาเลยครับเบอร์ 082-122-2066 นะครับเนาะ ทักมาหาแม่คำสอนนะครับเนาะ แม่คำสอนครับนี่เพิ่นมี หลายชุดหลายชุดหลายโตครับเพิ่นจะขายชุดนี้ออกก่อนนะครับเนาะ เพิ่นหลายโตเพิ่นว่าหายากยากเพิ่นเด้ ปั่นพี่น้องก็ไปเลี้ยงน้ำเนาะนี่ครับงัวบ้านๆควายบ้านๆเขาเลยได้นี่ว่าเพิ่นนี่ย่างน้ำกลเลยมันนี่แม่ มันอยากไปอยู่น้ำบ่บ่นี่แม่ นี่มันย่างน้ำกลต่อยๆเลยวะ เป็นตาหักครับนี่เป็นควาย เป็นบ้านเขาเลยเด้นี่ครับนี่เอาครับพี่น้องมักอยากได้สนใจทักมาเบอร์นี้นะครับเนาะ 082-122-2066 แม่คำสอน บ้านสี่เหลี่ยมตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์อำเภอพิสัยนะครับเนาะ บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งงัวต่อนะครับเนาะ ไปเบิ่งงัวต่ออีก เอาครับพามาเบิ่งงัวบัดนี้ครับนี่ บ้านเขาเจ้าเลี้ยงงัวหมดสุดหลังคาเฮือนครับนี่ อันนี้ก็คอกควายครับพุ่น ทางพุ่นก็ควายงามพุ่นเนาะครับเนาะ พี่น้องอยากได้ซื้อควายมาเบิ่งเอาบ้านนี้เด้อครับนี่ มีทั้งควายทั้งงัวครับหลายครับ มื้อนี้ <coughs> เจ้านี่เพิ่นว่าสิปล่อยอยู่สองโคมครับโคมขาวนี่ครับเห็นอยู่ตัวหนานี่นะครับเนาะแต่ก็โคมแดงโอ้โคมแดงใหญ่ครับหนังหนา ซาใหญ่ครับ นี่ขาวนี่ก็ใหญ่ครับนี่ลูกโอ้ลูกงามโคมขาวตัวนี้เนาะ ลึงสวยครับขาวลึงจากข้อมาลึงต่อกันเลยนะครับนี่ ว่าโคมนี่เนาะนี่แม่มันก็ลึงต่อกันเลยครับนี่ลึงจากข้อ ลึงมาสุดปัดไปเลยนะครับลึงมาสุดนมเลยนมสวยครับนี่ นมสวยแม่นี่นะอ่างดี คือจะกินหญ้าดีงัวทรงนี้เนาะนี่ ลึงดีทั้งแม่ทั้งลูก สีขาวนี่บัดนี้สิถามราคาสู่ฟังนะครับเนาะ อันโคมนี่ห้องเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย67,000พี่น้องฟังดีๆแล้วก็เฝ้าโทรมาไว้นะครับเนาะ67แม่ลูกลูกที่ไหนมันครับ
ที่สามครับ
ลูกที่3ต่อไปลูกที่4เนาะ อันนี้ท้องอยู่บ่
ท้องครับ
ทับอีหยังไว้หน่อยเนาะ
ครับครบตัวครับ
โอ้ทับโคมโตบ่เนาะลูกตัวนี้ก็โคมโตไว้ติ
แม่นครับ
โอ้ครับโคมโตเอาลูกเพิ่นงามอยู่ให้ลูกส่งลูกดีตัวเนาะ67ดิ ครับพี่น้อง67ครับแม่นี่ ให้ลูกดี อ่างไง งัวอ่างไงกินหญ้าดีเนาะนี่ลูกงามนี่ลูกงามลูกแม่สาวน้อยลูกท่านถึง8 เดือนไปหน่อยเนาะ ประมาณ9 เดือน เอาครับแม่นี่67ครับ67,000แม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณเล่าๆ104 104ทวนๆเลยครับบ่เกิน43เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ104บ่เกิน143ครับนี่ ลูกที่4ในท้องเนาะ ลูกที่4ในท้องทับโค้มโตไว้ก็ยังไปอีกได้หลายอยู่ครับลูกยังไปอีกได้หลายอยู่ ย่างนิดหน่อยก็ บ่หลุดละ5-6ตัวเนาะ ย่างสิบ่ออกมันนั่นเถอะลูกต่อไปนี่ งวดมันนี่ได้ลึงจากข้อสุดนมกักเลยครับนี่เต่านมงาม เต่านมสีเต่างามๆครับตั้งพอดีพอดีเลย ลูกให้ลูกสวยเนาะ ลูกนี่สีขาวนวลเลยครับลูกขน พอดีพอดีครับขาวนวลอุบเลยครับ67ครับพี่น้อง อยากได้กะ จะค่อยทักมาเบอร์ ผมสิบอกเบอร์เบิ่งตัวนี้แล้วค่อยบอกเบอร์เนาะ อันนี้มาเบิ่งโคมนี่อีกครับอันนี้ โคมนี่ง่วงงามเพิ่นได้นี่เนาะ อันนี้แม่ลูกแม่ลูกป่ะครับนี่ แม่ลูก ลูกสาวติดเครื่องดำแม่ก็ติดเครื่องดำเรียบร้อยโอ้เพิ่นนี่แม่ลำโต ลำโตหนาเงา ลำโตหนาเงาหาง กกหางไง เครื่องเพชรดำท้องยังก่อน ท้องสีไว้ดิขอเบิ่งใบนะครับ เพิ่นว่าท้องสีไว้ครับเดี๋ยวเถอะเบิ่งนะครับเบิ่งไอ้ช่วงล่างก่อนเนาะ เรื่องดีครับเรื่องดีเรื่องกระชับดีนมกับสีเต้างามๆครับแม่นี่ สองแม่นี่นมงามหมดทั้งสองแม่เนาะ อันนี้ลูกเพิ่น เดี๋ยวครับล่อเพิ่นเอาใบมาให้อยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับแม่นี่ทับซีไว้เนาะครับมีใบมีเบอร์ไม่หลอดครับนี่หายเบิ่งใบเนาะ นี่ครับใบมัน CY096 เลยมันทับแม่พอนี่ไว้เนาะครับเนาะทับมือวันที่ ในทองมันทับมือวันที่14พฤษภาคม63ครับ มือคลอดกับ21กุมภาพันธ์64ก็ได้5-6 เดือนแล้วต้นนี่เนาะ ราคาห้องเท่าไหร่ครับนี่ ห้องไว้14 14นี่ตัวรองไหนบ่ โอ้ครับฝ่าด้วยครับนี่ โทษก่อนนี่ก่อนครับ14ต่อรองได้ ลูกแม่นี่ไอ้ ลูกพ่อได้แม่นี่ โอ้มีไทยบ้านเนาะ โอ้นี่ขนาดลูกไทยบ้านนี่ครับยังงามได้นี่ครับนี่ สวยเลย10 เดือนไปแม่นี่ครับนี่11 เดือนเนาะอ๋อ11 เดือนแม่ท้อง6 เดือน ตัวนี้ท้อง6 เดือนครับโค้งสร้างลูกก็งามนี่ครับนี่โค้งสร้างดียางสวยครับรับประกันทกทืนถอนสู้โตเลยเนาะ นี่ครับ โรคเท่าปากรับประกันหมดครับเพราะว่างัวอยู่บ้านนะครับงัวอยู่บ้านอยู่คอกนะครับนี่ นี่ครับงัวเพิ่นทับเองนะครับนี่ตัวนี้ทับบ้าน ทับพออยู่บ้านครับแต่ว่าตัวนี้ซีไว้ครับ พ่อดังพ่อฮิตครับนี่เพิ่นนี่ลำโตหนา สูงอยู่สิเขา150 พอมันเพียงดังผมนี่ สิเข้า150แล้วผมว่านี่145นี่มีขึ้นแท้ครับ145ขึ้นเนาะยัน105ครับแม่นี่ กกหางไงเครื่องเพศดำ ลึงสวยกระชับ เพิ่นว่านมมันสิเป็นตัวใดนะ
นมสี่เต้าครับ
บ่ผมสิเบิ่งนมว่าสิลูกตัวใดได้ยินแต่น้าห้อยเพิ่นว่า ถ้านมทางหลังมันจ้อมหากันนี่สิลูกแม่ แสดงว่าลูกแม่นี่ครับต่อไปเนี่ยตัวนี้ นี่เพราะว่าไอ้นมหลังมันจ้อมหากันสิครับนี่ นมสองเต่าหลังมันสิจ้อมบีบหากัน ในห้อยที่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นว่ามันสิเป็นได้ลูกแม่โอ้คนได้ลูกแม่ก็หมานแล้วครับนี่14ครับ หน้าใหญ่ ลำโตใหญ่หนาแม่นี่หนาครับ ลูกได้ท้องซีไว้มีใบมีเบอร์มีหลอดรับประกันท้องเศร้าพานแล้วครับนี่เพิ่นว่า อันนี้โตเพิ่นว่าเศร้าแล้วเนาะ มีหมอเศร้าครับ สามารถตรวจสอบหมอได้ครับนี่มีเบอร์หมอทับพร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะนี่ โทรเช็คได้นะครับเนาะนี่ งัวตัวนี้โคมนี่ก็อยู่บ้านสี่เหลี่ยมนะครับ ตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์นะครับเนาะ ไผอยู่แถวๆนี้ก็ฟ้าวๆจองนะครับนี่ รอบแรกเบิ่งคุ้ยมีรถรับส่งครับทั้งคุ้ยทั้งงัวครับอยู่นี่มีรถรับส่ง โอ้เบิ่งไปเจือตัวนี้ครับเบิ่งเต็มตาดี อันขาวนี่ก็งามครับนี่ขาวนี่งามได้ลูกเพิ่นงามขนาดนี้นี่ สีขาวนี่67ครับ นี่67,000ลูกสวยเลยครับนี่67,000ออกคอกมาหันนะครับเนาะ แม่ท้องคือกัน CY 6 เดือนครับนี่ CY 6 เดือน ครับเบิ้งจะ ติดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับหูกิน บรามันหูกินหนังหนาซาใหญ่ ลำโตหนาครับ ท้องCY 6 เดือน ขายพร้อมลูกในท้อง นี่ลูกสาวเพิ่น140,000 บาท ครับบัดนี้สิขอเบอร์เด้อบัดนี้ เบอร์ไหนครับนี่ถ้าเพิ่นอยากได้เบอร์เด้อเบอร์
64
064
137
137
1951
1951งวดสองโคมนี่โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะหรือพี่น้องอยากมาเบิ่งโตเบิ่งตนอยากมาบีบมาค้ำมาบายเบิ่งเอาก็ สามารถมาได้เนาะครับ บ้านในสี่เหลี่ยม ตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ สวยทั้งสองโคมครับพี่น้องสิ ถึกตาต้องใจโคมใดคอยทักมาครับขออีกรอบนะครับเบอร์
064
064
137
137
1951
1951โทรมาหาผู้ใดเนาะครับนี่
แม่นครับ
โทรมาหาหอยแม่นเนาะ
ครับ
ครับโทรมาหาหอยแม่นเลยครับนี่ ครับเห็นเราเป็นไงครับเนี่ย ฟอฟ้าด้วยครับสองโคมนี่ <laughs> ราคาผมว่ามัน พ่อดีพอดีพอฟังแล้วครับนี่สมน้ำสมเนื้อกันทั้งสองโคมเลยนะครับนี่ ครับคลิปนี้นะนี่อันนั้นทั่วพามาเบิ่งง่วงงามครับพาเบิ่งคุ้ยพร้อมเนาะครับนี่ มักคุ้ยกับโทรมานะครับมักง่วกับโทรมานะครับเนาะ มีรถรับสอกรับส่งพร้อมเรียบร้อยนะครับ ครับคลิปนี้นะนี่ก็ปิดคลิปอยู่นี่นะครับกับง่วใหญ่งามๆนี่ครับโคมนี่ครับ140,000นะครับนี่ แม่ก็งาม ลูกสาวเพิ่นก็งามแม่ก็งามในท้องก็ซีไว้นะครับเนาะอยากได้ก็ทักมานะครับเนาะพอกันคลิปต่อไปเนาะครับคลิปนี้สวัสดีครับ